สวัสดีครับ ทำไมเราจำเป็นจะต้องสนับสนุนอิสราเอล ขอต้อนรับเข้าสู่ So Plus Podcast โดยนายแพทย์ Niran Pattaranukool นะครับ ปัญหาในตะวันออกกลางโดยเฉพาะอิสราเอล ฮามาส เฮสบอลเลาะห์แล้วก็รวมทั้งอิหร่าน ซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนในปัจจุบันนี้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะมีคำศัพท์หลาย ๆ อย่างเกี่ยวข้องกับ Zionist คือการรวบรวมชนชาติยิวที่จะตั้งประเทศในอดีต แล้วก็เข้มแข็งขึ้นในยุคปัจจุบัน มีประเด็นที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหรือการขยายอำนาจมากมาย รวมทั้งภาวะที่เรียกว่า anti-Semitism คือการต่อต้านยิว ซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลก หรือแม้กระทั่งชื่อปาเลสไตน์ก็ถูกอ้างว่าเป็นการครอบครองของชนชาติปาเลสไตน์หรือปาเลสไตเนียนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วยิวเข้ามาขับไล่เข้ามาครอบครองในภายหลัง ซึ่งประเด็นต่างๆก็มีข้อถกเถียงกันมากมายนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้เราขอใช้เหตุผลสัก สี่ห้า ประการจากพระวจนะของพระเจ้าที่เราในฐานะผู้เชื่อก็จะต้องมั่นใจในคำของพระเจ้าที่ได้เขียนไว้บันทึกไว้นอกเหนือจากปัญหาทางด้านการเมือง หรือปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ เหตุผลที่เราจะสนับสนุนอิสราเอลก็เป็นเพราะเหตุผลอันที่หนึ่งก็คือเป็นพันธสัญญาของพระเจ้ากับอับราฮัม ปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสาม ได้บอกว่า พระยาเวห์ตรัสแก่อับราฮัมว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า และในปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ได้บอกว่า ในวันนั้นพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับอับรามว่าเรามอบดินแดนนี้ให้เชื้อสายของเจ้าแล้ว ตั้งแต่แม่น้ำอียิปต์ไปถึงแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติส ทั้งแผ่นดินคานาไนต์ คนเคนัส และคนคาดโมไรต์ กับคนฮิตไทต์ คนเปรสี คนเรฟาอิม คนอโมไรต์ คนคานาอัน คนเกอร์กาชี และคนเยบูสด้วย หากเราเป็นคริสเตียนและเราเชื่อว่าพระวจนะในปฐมกาลนี้ไม่ใช่แต่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและจบลงในอดีต แต่มันต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ดินแดนของอิสราเอลปัจจุบันนี้เป็นพันธสัญญาของพระเจ้าที่จะมอบให้กับชาวยิว ประการที่สอง การสำเร็จตามคำพยากรณ์ เยเรมีย์บทที่ สามสิบ ข้อ สาม ได้บอกว่า เพราะดูเถิด วันเวลาจะมาถึงพระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เมื่อเราจะให้ประชากรของเราคืออิสราเอลและยูดาห์ที่เป็นเชลยกลับสู่สภาพเดิม พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และเราจะนำเขากลับมายังแผ่นดิน ซึ่งเราได้ให้แก่บรรพบุรุษของเขา และเขาจะได้ถือกรรมสิทธิ์แผ่นดินนั้น เอเสเคียลบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง และจงกล่าวแก่เขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ดูเถิด เราจะนำคนอิสราเอลมาจากท่ามกลางประชาชาติ ซึ่งเขาได้เข้าไปอยู่นั้น และจะรวบรวมเขามาจากทุกด้าน และนำเขาเข้ามาไว้ในแผ่นดินของเขาเอง และเราจะกระทำให้เขาเป็นประชาชาติเดียวในแผ่นดินนั้น ที่บนภูเขาทั้งหลายแห่งอิสราเอล และจะมีกษัตริย์แต่พระองค์เดียวปกครองอยู่เหนือเขาทั้งสิ้น เขาจะไม่เป็นสองประชาชาติอีกต่อไป และจะไม่แยกเป็นสองราชอาณาจักรอีกต่อไปเลย อาโมสบทที่ เก้า ข้อ สิบสี่ และ สิบห้า บอกว่า เราจะให้อิสราเอลประชากรของเรากลับสู่สภาพเดิม เขาจะสร้างเมืองที่พังนั้นขึ้นใหม่ และเข้าอาศัยอยู่ เขาจะปลูกสวนองุ่นและดื่มน้ำองุ่น เขาจะทำสวนผลไม้และรับประทานผลของมัน เราจะปลูกเขาไว้ในแผ่นดินของเขา เขาจะไม่ถูกถอนออกไปจากแผ่นดิน ซึ่งเราได้มอบให้เขาอีกเลย พระเจ้าของท่านตรัสดังนี้แหละ ซึ่งหากเราจะติดตามข่าวเราจะเห็นว่าชาวยิวทั่วโลกตอนนี้เริ่มทยอยย้ายถิ่นฐานกลับเข้าไปสู่ประเทศอิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆ และแม้กระทั่งหลายคนเกิดในประเทศอย่างเช่นสหรัฐก็มีความรู้สึกว่าประเทศนี้ให้ความรู้ให้ความสามารถให้โอกาสทางธุรกิจแต่ลึกๆเขามีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเขาต้องการที่จะกลับบ้านที่แท้จริงที่พระเจ้ามอบให้กับเขาคือดินแดนอิสราเอล เหตุผลประการต่อไปนะครับ ประการที่สาม พรและคำสาป เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรพระเจ้า นี่คือเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่ง และหลายประเทศที่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า รู้จักพระคัมภีร์ ยึดถือข้อนี้ และได้กระทำข้อนี้อย่างจริงจัง เป็นผลที่ทำให้ประเทศของเขาเจริญเติบโต ยกตัวอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกา และหลายๆประเทศในยุโรป ข้อความนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ พระเจ้าจะอวยพระพรคน หรือว่าประเทศที่อวยพรอิสราเอล และพระเจ้าจะสาปคนหรือประเทศที่แช่งด่าประเทศอิสราเอลและบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรพระเจ้าคือได้รับพรเพราะอิสราเอล ฉะนั้นอิสราเอลเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรก็เพียงเล็กน้อย ในประเทศก็มีแค่ประมาณ หกเจ็ด ล้านคน และอยู่ต่างประเทศอีกก็ประมาณครึ่งหนึ่ง รวมแล้วทั้งในประเทศอิสราเอลและต่างประเทศที่ชาวยิวรวมกันก็ประมาณแค่ สิบห้า ล้านคน แต่เป็นพระพรทั่วโลกอย่างมากมาย ดังนั้นพระเจ้าก็พร้อมที่จะหันพระพรที่กำลังจะประทานให้กับคนหรือประเทศที่ต้องการอวยพรอิสราเอล ในขณะเดียวกันพระเจ้าก็พร้อมที่จะหันพระพรที่พร้อมจะเทให้กับประเทศนั้น ออกไปจากประเทศนั้นหรือคนนั้นถ้าคนนั้นหรือประเทศนั้นเริ่มที่จะสาปแช่งอิสราเอล ประการที่สี่ชนชาติที่พระเจ้าเลือก ในเฉลิมธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อหกบอกว่า เพราะว่าท่านเป็นชนชาติบริสุทธิ์ สำหรับพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกท่านออกจากชนชาติทั้งสิ้นที่อยู่บนพื้นโลกให้มาเป็นชนชาติของพระองค์ เป็นของล้ำค่าของพระองค์ เป็นชนชาติที่บริสุทธิ์สำหรับพระยาเวห์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระเจ้าเลือกชนชาตินี้เป็นพิเศษ ไม่ได้หมายความว่าชนชาตินี้จะเป็นแค่ชนชาติเดียวที่จะได้รับพรที่จะได้รับการเจิม แต่ชนชาติอื่นก็สามารถที่จะได้รับพรถ้าชนชาตินั้นเลือกทางของพระเจ้า แต่ในบริบทนี้เรารู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อย่างดีสำหรับชนชาตินี้ พระคัมภีร์ที่เราอ่านกัน หนังสือแห่งชีวิตเริ่มต้นมาจากประเทศอิสราเอล ถือเป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่พระเจ้าเลือกชนชาตินี้เป็นพิเศษ และพระเจ้าก็มีน้ำพระทัยที่พิเศษสำหรับชนชาตินี้ ดังนั้นเราไม่ต้องการที่จะแตะต้องประเทศนี้ไปในทางที่เสื่อมเสีย ไปในทางที่ทำลาย ประการที่ห้า เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับยุคสุดท้าย ในพระคัมภีร์หลายตอนเกี่ยวข้องกับการเตรียมพร้อมสำหรับยุคสุดท้าย และบทบาทของอิสราเอลในเหตุการณ์สุดท้าย ยกตัวอย่างเช่น ในดาเนียลบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม ได้กล่าวถึงเวลาแห่งความทุกข์ยากและการช่วยกู้ของอิสราเอลในยุคสุดท้ายในเศคาริยาบทที่ สิบสอง ข้อ สอง ถึง สาม และเศคาริยาบทที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่ง ถึง สี่ ได้พูดถึงกรุงเยรูซาเล็ม เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งในยุคสุดท้าย และการเสด็จกลับมาของพระเมสสิยาคือองค์พระเยซูคริสต์ ในโรมบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กล่าวถึงการกลับใจของอิสราเอลในยุคสุดท้าย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าเกรงว่าท่านจะอวดรู้จึงอยากให้ท่านเข้าใจข้อความอันล้ำลึกนี้ คือส่วนหนึ่งของชนชาติอิสราเอลมีใจแข็งกระด้างไปจนกระทั่งพวกต่างชาติได้เข้ามาครบจำนวน และเมื่อเป็นดังนั้นอิสราเอลทั้งชาติก็จะได้รับความรอดตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระผู้ช่วยกู้ชีวิตจะเสด็จมาจากซิโยนและจะทรงกำจัดอธรรมให้สูญสิ้นไปจากยาโคบ และนี่แหละจะเป็นพันธสัญญาของเรากับพวกเขา เมื่อเรายกโทษบาปของเขา วิวรณ์บทที่ เจ็ด ข้อที่ สี่ถึงแปด ได้อ้างถึงคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนจาก สิบสอง เผ่าของอิสราเอลที่จะได้รับการประทับตราในช่วงความทุกข์ยากลำบาก ดังนั้นชนชาติอิสราเอลแม้จะเป็นประเทศที่มองแทบไม่เห็นจากแผนที่ แต่จากคำพยากรณ์มากมายที่เราได้อ่านและเราได้ทราบว่าสิ่งนั้นทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งสภาวะความขัดแย้งและเรื่องราวที่เราทราบกันอยู่ในปัจจุบันนี้ได้สอดคล้องกับสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้ล่วงหน้า ดังนั้นเมื่อเราได้รู้ได้อ่านได้ฟังก็จะเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสนับสนุนอิสราเอล แม้ว่ามีหลายกรณีที่เราอาจจะมีความรู้สึกอาจจะขัดแย้งกับข่าวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านจากนานับประเทศอาจจะเป็นส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของอิสราเอล หรือแม้กระทั่งท่าทีของอิสราเอลในฐานะผู้บุกรุกทั้งๆที่ดินแดนอิสราเอลนั้นคือบ้านที่แท้จริงของชาวยิวที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ตั้งแต่เมื่อครั้งพระเจ้าได้สัญญากับอับราฮัม และอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยทราบนั่นก็คือรากเหง้าและท่าทีของกลุ่มที่เรียกว่าโหดร้ายอย่างฮามาสและเฮสบอลเลาะห์ซึ่งการกระทำของเขามีหลายสิ่งมากมายตั้งแต่การโจมตีไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแต่นับครั้งไม่ถ้วนเป็นร้อยปีเป็นพันปีที่ชนชาตินี้ได้ตั้งใจ ที่จะขจัดอิสราเอลออกจากแผนที่ และวันนี้ขอพระคำของพระเจ้าหนุนใจชี้ทิศทางบอกท่าทีของเราและการตัดสินใจของเราในการที่จะสนับสนุนอิสราเอล ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าและการทรงอยู่ของพระองค์ วันนี้ขอทุกท่านมีกำลังใจท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด พร้อมทั้งให้ความคิดจิตใจนั้นโล่งโปร่งด้วยความชัดเจนที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ สิ่งนี้จะไม่ขัดต่อความรู้สึกของเราเมื่อเราเลือกทางของพระเจ้า เชื่อฟังพระคำของพระองค์ และเดินไปในทิศทางหรือข้างที่ถูกต้อง วันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ